หยุดเพ้อฝัน ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ ใครในที่นี้ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตบ้างครับ และใครในที่นี้ที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ ฉันต้องการช่วยประเทศให้มันดีขึ้น ฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ใช่ครับ การที่คุณมีความฝันอันแรงกล้า ความฝันอันยิ่งใหญ่ของคุณ นั้นมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับ แต่ถ้าคุณมีแต่ความฝัน และคุณไม่ลงมือทำ เขาเรียกว่าเพ้อเจ้อ และถ้าคุณมัวแต่เพ้อเจ้อ ฝันถึงแต่ความสำเร็จ แต่คุณไม่ลงมือทำ มันเสียเวลาเปล่า มันเสียพลังงานชีวิตของคุณ ถ้าเศรษฐีระดับโลกอย่าง elon musk มัวแต่เพ้อเจ้อ ฉันอยากสร้างจรวด ฉันอยากผลิตรถไฟฟ้า แต่เขาไม่ลงมือทำ มันจะมี SpaceX ออกมาวันนี้หรือเปล่าครับ มันจะมีรถไฟฟ้าที่ชื่อว่า Tesla ออกมาให้คนทั่วโลกใช้หรือเปล่า และถ้าสตีฟ จ็อบส์มัวแต่ฝันว่า ฉันอยากจะผลิตโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งที่ไม่มีปุ่ม และเขาไม่ลงมือทำ คุณจะมี iPhone ใช้หรือเปล่าครับ โลกใบนี้ถ้าเราไม่ลงมือทำ มันก็คงไม่มีนวัตกรรมใหม่ๆ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเราถูกต้องหรือเปล่า หรือวันนี้ตัวคุณรู้สึกท้อแท้ รู้สึกห่อเหี่ยวกับจิตใจ รู้สึกว่าตัวเองนั้นกำลังหมดกำลังใจ หมดไฟ และคุณมาฟังช่องพอดแคสต์ช่องนี้ คุณอาจจะมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้น รู้สึกว่าชีวิตนั้นมีความหวัง มากยิ่งขึ้น ถ้าผมเอามัวแต่เพ้อฝันว่า ฉันอยากจะพูดให้กำลังใจผู้คน แต่ผมไม่ลงมือทำ นั่นมันหมายความว่าสิ่งที่ผมคิด สิ่งที่ผมฝัน มันเป็นศูนย์ และเสียเวลาเปล่าครับ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงโลก คุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณ คุณต้องทำตามแบบคนสำเร็จ เพราะคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขามีแบบแผน เขาวางแผนในการทำมันออกมา และเขายังมีความฝัน ความหวัง ความปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างให้มันดียิ่งขึ้น และดียิ่งกว่าเดิม ถ้าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จ คุณมีเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของคุณ คุณต้องคอยฝันถึงมัน เพราะทุกความสำเร็จต่างมีจุดเริ่มต้นมาจากความคิดและจิตใจของคนเรา คนทุกคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาต่างรู้ดีว่าก่อนที่พวกเขาจะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่เกินกว่าคนคนหนึ่งจะทำได้ พวกเขาเหล่านี้จะจินตนาการถึงความสำเร็จของเขา นึกถึงภาพว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วมันเป็นยังไง เขาประสบความสำเร็จผ่านทางความคิดของเขา และเขาค่อยออกมาลงมือทำ ถ้าวันนี้ elon musk ไม่เคยจินตนาการถึงความสำเร็จว่า SpaceX จรวดของเขาที่ส่งขึ้นไปบนดาวอังคาร และส่งลงกลับมายังพื้นโลกได้ มันสามารถประสบความสำเร็จ และยังช่วยให้มวลมนุษย์มีพื้นที่อยู่อาศัยบนดาวดวงใหม่ ถ้าวันนี้เป็นคนทั่วไป คุณก็จะมีความคิดที่ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากเกินตัว เราจะทำได้ไหม ถ้า elon musk ตั้งเป้าหมายแล้ว และให้ทัศนคติในแง่ลบมาทำให้เขาเสียความตั้งใจ elon musk จะเป็นเพียงคนคนหนึ่งที่เป็นเพียงแค่นักฝัน นักจินตนาการที่มันมีความคิดเกิดขึ้นในหัว แล้วมันก็หายไป แต่ความฝันที่ดี มันต้องสามารถเป็นจริงได้ และวันนี้ elon musk ก็สามารถพิสูจน์ให้ชาวโลกเห็นแล้วว่า เขาสามารถทำได้ เขาสามารถทำเรื่องยากๆ ที่นาซายังทำไม่ได้ แต่เขาคนนี้กลับทำได้ จงอย่าลืมที่จะจุดประกายความฝันอย่างสม่ำเสมอ เพราะชีวิตของเรานั้นสั้นเกินกว่าที่จะปล่อยให้ความฝันดีๆต้องหลุดไป ถึงแม้คุณมีความฝันที่มันยิ่งใหญ่ แต่คุณไม่มีความเชื่อในสิ่งที่คุณจะทำ หรือเป้าหมายของคุณ หรือความฝันของคุณ ถ้าหากย้อนไปเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว มีคนบอกคุณว่าเขาจะส่งจรวดขึ้นไป และนำลงกลับมาได้ และยังสามารถกลับไปใช้ซ้ำได้อีก คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องเพ้อฝันใช่ไหมครับ เพราะช่วงเวลานั้นเอง นาซาก็ยังทำไม่ได้ แต่ชายที่ชื่อว่า elon musk เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าเขามีความเชื่อ เขาเชื่อในตัวเขาเอง เขาเชื่อในความฝัน เขาเชื่อในศักยภาพของทีมเขา ถึงแม้ว่าความฝันเหล่านั้นมันจะใหญ่สักแค่ไหน เกินกำลังตัวเขามากขนาดไหน แต่ถ้าหากวันนี้คุณมีความมุ่งมั่น มีความเชื่อมั่นที่มากพอ คุณจะลงมือทำ ทุ่มเท ใส่ใจทุกรายละเอียดของมัน และถ้าวันนี้คุณมุ่งมั่นที่เชื่อในความฝันของตัวเอง เชื่อในตัวของคุณเอง ผมเชื่อครับว่าสักวันหนึ่งคนรอบข้างของคุณ ทีมของคุณจะเห็นความฝันของคุณ และจะช่วยสนับสนุนคุณในที่สุด แต่ที่สำคัญคุณต้องเชื่อในตัวคุณเองก่อน และคุณจะไม่ลืมมองภาพที่คุณฝันไว้ ชายที่ชื่อว่า elon musk เขามองภาพของเขาทุกๆวัน ว่าเขาสามารถประสบความสำเร็จได้ นั่นจึงทำให้เขาสวมบทการเป็นที่เป็นคนประสบความสำเร็จ คุณอาจจะลองนึกภาพคุณดูก็ได้ครับ ว่าคุณดีใจขนาดไหนที่คุณได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ คุณจะดีใจขนาดไหนถ้าคุณได้เงินเดือนเพิ่ม คุณจะดีใจขนาดไหนที่คุณสามารถพาลูกพาครอบครัวของคุณไปเที่ยวได้ อย่างตัวผมเองก่อนนอน ผมก็จะนึกถึงภาพว่าผมประสบความสำเร็จในชีวิตยังไง ผมต้องการเป็นโค้ชในระดับโลก เป็นนักพูดนักสร้างแรงบันดาลใจระดับโลก เพราะว่าไอดอลของผมนั่นก็คือโทนี่ โรบิน และก็อีกคนนั่นก็คืออาจารย์ของผมเอง ผมเฝ้ามองความฝันของผมทุกๆวัน และวันนี้ผมก็ได้แบ่งปันความฝันกับทุกๆคนที่มาฟังพอดแคสต์นี้อยู่ เพราะการแบ่งปันความฝันนั่นหมายความว่าผมจะต้องรักษาคำพูดของผม ผมจะต้องรับผิดชอบต่อความฝันของผม เพราะว่าถ้าผมทำไม่ได้อย่างที่ผมพูด ผมจะกลายเป็นตัวตลกในสายตาคนอื่น และนั่นจะทำให้ผมเป็นคนที่ขาดความมั่นใจ ผมไม่อยากกลับไปอยู่ณจุดจุดเดิม จุดเดิมอีกแล้ว ผมมีอยู่แค่ทางเดียว นั่นคือทำให้มันประสบความสำเร็จ และตัวผมเองก็จะไม่ลืมวางแผนว่าในแต่ละวันผมจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อที่ให้ผมเข้าใกล้เป้าหมาย ถ้าวันนี้คุณไม่ยอมวางแผนว่าคุณจะทำอะไร เป้าหมายของคุณนั้นมันก็ช่างจะดูไกลเกินเอื้อม และในแต่ละวันคุณก็จะไม่รู้ว่าคุณเสียเวลาไปกับสิ่งใดบ้าง ในแต่ละวันของผมที่จะทำให้ผมเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น นั่นก็คือการอัดพอดแคสต์ การทำคลิปสั้น เพื่อแบ่งปันความรู้จากสิ่งที่ผมเรียนมา หรืออ่านหนังสือมา หรือเข้าสัมมนาต่างๆ และผมยังต้องออกมาไลฟ์สด เพื่อให้ทุกคนได้มีความรู้นำไปใช้ และสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ และถ้าหากผมวางแผนมาดีขนาดไหน แต่ผมไม่ลงมือทำให้มันเป็นจริง ความสำเร็จมันจะไม่เกิดขึ้นกับตัวผม และตัวคุณอย่างแน่นอน ถ้าหากวันนี้คุณไม่ลงมือทำ เพราะขั้นตอนการลงมือทำเนี่ยแหละครับ มันเป็นสิ่งที่ยากที่สุด มันเป็นเครื่องพิสูจน์เลยว่าคุณสามารถเอาชนะข้ออ้างของคุณได้หรือเปล่า เป็นเครื่องพิสูจน์เลยว่าความฝันของคุณนั้นมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน ถ้าคุณมัวแต่มีข้ออ้างว่าฉันยังไม่พร้อม ฉันลูกยังเล็ก ลูกเพิ่งเกิด เมียท้องแก่ คุณมีข้ออ้างที่คุณจะไม่ลงมือทำ
นั่นมันหมายความว่าคุณเพียงเพ้อฝันอย่างเดียวเท่านั้น
เพราะคุณอย่าลืมนะครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จทุกคนล้วนทำตามความฝันของตัวเองอย่างเต็มที่ และสุดความสามารถที่คนคนหนึ่งเขาสามารถจะทำได้ elon musk เขาจะต้องทำงานหนักขนาดไหน เขาจะต้องอดนอนวันละกี่ชั่วโมง เพื่อที่ให้บริษัท SpaceX สามารถประสบความสำเร็จตามที่เขาฝันได้ล่ะครับ และการที่คุณลงมือทำตามเป้าหมายของคุณให้มันเป็นจริง มันอาจจะเกิดความเครียดในระหว่างทาง แต่คุณจะต้องสนุกไปกับมัน ไม่ว่าความฝันของคุณจะเล็กจะใหญ่ขนาดไหน หรือว่าคุณเพิ่งประสบความสำเร็จในขั้นต้น คุณจงสนุกไปกับความสำเร็จเหล่านั้น เช่นคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณจะออกกำลังกายครึ่งชั่วโมง และวันนี้คุณสามารถทำได้ คุณก็ให้รางวัลกับตัวเองซะบ้าง และการที่เราจะมีความสุขสนุกไปกับมัน คุณจงแบ่งปันความสุขนั้นให้กับผู้อื่นเขาด้วย เพราะความฝันของคุณ เป้าหมายของคุณ มันจะไม่มีค่าเลยครับ ถ้าคุณไม่ได้แบ่งปันให้กับคนอื่น หรือเปิดโอกาสให้คนอื่นเขาเป็นกำลังใจให้กับคุณ ใครในที่นี้ที่ฟังพอดแคสต์นี้แล้ว อยากให้กำลังใจผม พิมพ์คำว่าให้กำลังใจหน่อยนะครับ เพราะผมจะได้มีกำลังใจไปทำตามความฝัน และช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีโอกาสต่อไป และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตาม กดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมเน็ตปฏิภาณ Success Channel ชื่อนี้มีแต่ความสำเร็จ สวัสดีครับ